ครับก็สวัสดีเพื่อนๆกันทุกๆคนนะครับวันนี้ผมครูเอ็มนะครับอาจารย์สุรศักดิ์เชื้อฉายครับร้านเอ็มอิเล็กทรอนิกส์นะครับตำบลด่านทับตะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับวันนี้ครับก็จะมา modify เครื่องเจ้าตัว Hot Lock ตัวนี้นะครับ Hot Lock ตัวนี้นะครับก็ พอดีเห็นในเว็บไซต์นะครับราคามันค่อนข้างจะถูกดีนะครับก็เอามาจัดให้ลูกค้านะครับเอาไปขับ15ข้างละ2ดอกนะครับบ้านๆนะครับบ้านๆสบายๆนะครับก็ ลองเอามา modify ตัวหนึ่งนะครับก็ประสบผลสำเร็จนะครับก็ ตอนแรกแกะเครื่องมาครับแกะเครื่องมานะครับก็เราก็ไม่ได้ว่าอะไรเกี่ยวกับคนขายหรือทางบริษัทที่เขาผลิตนะเราไม่ได้ว่าทางเขาแต่ว่าคือเขาทำให้มันสมกับราคานิดหน่อยก็คือ เป็นเครื่อง 1U นะครับยี่ห้อ Hot Lock นะครับตัวนี้อยู่ที่350 วัตต์ต่อ1 Channel นะครับ ก็ได้เครื่องมาก็แกะเครื่องมาก็ ที่เจอครับเจอเจ้านี้ครับเจอนี้ เจอเจ้าตัวนี้นะครับ ปูนซีเมนต์นะครับ ก็อยู่ตรงฝั่งพัดลมที่ผมเจาะเพิ่มไปนะครับ ก็ คือเจ้าตัว Hot Lock ตัวนี้นะครับเห็นขายใน เว็บไซต์นะครับ ผมก็เลย ดูแววนะน่าจะเอามา modify ให้ลูกค้าได้เอาไปขับ15ได้นะครับดอกบ้านนะครับเปิดฟังสบายๆนะครับเสียงใสๆแน่นๆนะครับก็เลยลองทดลองสั่งมาจำนวน4เครื่องด้วยกันนะครับสั่งมา4เครื่องกันก็ ไหนๆสั่งมาแล้วครับก็ลองเปิดฟังดูก็ผลลัพธ์คือว่ามันก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่ายังไม่เต็มอิ่มเท่าไหร่นะครับก็เลยแกะเครื่องนะครับเครื่องมันค่อนข้างจะหนักนะมาเนี่ยค่อนข้างจะหนักมากนะครับผมเลยแกะเครื่องครับที่เจอก็คือเจอนี่ครับ เจอปูนนะครับปูนซีเมนต์นะครับถ่วงน้ำหนักอยู่ฝั่งทางนี้ครับฝั่งตรงที่พัดลมตัวนี้ครับผมเจาะนี้ผมเจาะไส้ใหม่นะครับยังไม่เชื่อมสายนะครับยังไม่เชื่อมสายนะ ก็มีปูนซีเมนต์อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็หม้อแปลงเทอร์ลอยอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็วงจรอยู่ตรงกลางวงจรเป็น class D นะครับ class D ตัวนี้ มันเป็นระบบไมโครชิปนะครับ นะเป็นไมโครชิปนะครับแต่ไม่มีระบบพัดลมนะครับแต่มีช่องอากาศเยอะนะครับแต่ไม่มีพัดลมนะครับ ผมก็เลยทำการ modify นะครับ วงจรนะครับก่อนที่จะ modify ผมก็เอาปูนออกก่อนเลยนะครับเอาปูนซีเมนต์ออกก่อนนะครับ น้ำหนักก็จะไปหยุดไปเททางหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงเทนลอยนะครับ น้ำหนักก็ไปเทนี้แต่ว่ามันก็เบาลงกว่าเดิมนะครับเพราะว่าปูนซีเมนต์ออกไปแล้วนะครับแล้วมันมีพื้นที่ว่างตรงปูนซีเมนต์ผมเลยเจาะพัดลมนะครับเจาะติดพัดลมไป1ตัวนะครับก็คือตรงนี้นะครับเจาะติดพัดลมไปนะครับแต่ยังไม่เชื่อมสายนะครับเดี๋ยวก็จะเชื่อมสายนะครับ แล้วก็วงจรนะครับก็ นี่คือวงจรมันเป็น class D นะครับเป็น class D ระบบไมโครชิปนะครับไม่ใช่เป็นเฟสนะง่ายๆคือเป็นclass D ดิจิตอลนะครับ class D ดิจิตอลเป็น เป็นแบบว่าเป็น MOSFET อยู่ในตัวไมโครชิปนะครับ ตัวนี้ตอนแรกมันใส่เบอร์อะไรมาเนาะเบอร์ต่ำมาจำไม่ได้เบอร์อะไรขึ้นต้นที่7อะไรสักอย่างแหละจำไม่ได้นะครับ มันใส่มาครับมันกำลังวัตต์มันค่อนข้างจะไม่ค่อยอิ่มไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับก็เลยทำการสั่งเจ้าตัว ไมโครชิปนะครับมา ก็สั่งมาหลายตัวเหมือนกันสั่งมาค่อนข้างเยอะสั่งเกรด A ด้วยครับ fix เลยครับสั่งเกรด A มาเลยนะครับหลายตัวอยู่ ก็มาเป็นกล่องนะครับกล่องหนึ่งก็อยู่ประมาณ60ตัวได้มั้งครับนะสั่งมานะครับก็เอามาเปลี่ยนนะครับเอามาเปลี่ยนก็คือขยับเบอร์ขึ้นมาจาก ที่มันใส่มาก็ น่าจะเป็นสเปคอยู่ที่ เท่ากับ class D เท่ากับ class D จิ๋วอะเข้ากับ class D จิ๋วตัว160บวก160อะนะครับน่าจะสเปคประมาณนั้นนะครับ แต่ว่า กำลังขับมันยังไม่อิ่มหรือไม่แน่นพอผมก็เลยใส่ชิปใหม่นะครับ2ตัวนะครับก็เป็น full bridge นะครับเป็น full bridge เลยนะครับ ก็กำลัง ก็ถือว่าโอเคประทับใจนะครับกำลังขับออกมาค่อนข้างที่จะโอเคนะครับก็อยู่ที่ประมาณข้างละ400วัตต์ที่4โอห์มนะครับข้างละ400วัตต์ที่4โอห์มก็ถือว่าใช้ได้นะ ก็ถ้าเทียบกับ class D รุ่นใหญ่ class D รุ่นใหญ่ก็ข้างละ600วัตต์ที่4โอห์ม ก็ ราคามันครึ่งต่อครึ่งนะครับถามพูดว่าง่ายๆคือตัวนี้ในเว็บไซต์ขายอยู่ 2,000 กว่าบาทนะครับตัวนี้เว็บไซต์ขายอยู่ 2,000 แต่เป็นหม้อแปลงนะ แล้วก็เป็น class D ที่รุ่น600คูณ600นะครับเป็น switching ตัวนั้นเป็น switching นะครับ600คูณ600นั่นราคา 4,000 กว่าบาท นะครับในเว็บไซต์นะ แต่ว่าผมเอาตัวราคา 2,000 กว่า เอามา modify เพิ่มนะครับก็รวมๆแล้วก็น่าจะจบอยู่ที่ประมาณ 3,000 เกือบ 4,000 น่าจะอยู่จบอยู่ประมาณ 4,000 รวมค่าแรงช่างรวมค่าส่งก็อยู่ประมาณ 4,200 4,200 นะครับ 4,200 4,300 นะครับต่อตัวนะครับ 4,200 4,300 ต่อตัว ก็ถ้าเทียบกับการประกอบใหม่นะครับ ประกอบใหม่ 4,000 กว่าบาทผมว่าก็ได้สเปคต่ำกว่านี้ถ้าอยู่ประมาณข้างละ100ถึง200วัตต์นะครับแต่นี่เราได้ประมาณข้างละ400วัตต์ที่4โอห์ม ตัวนี้ลง2โอห์มไม่ได้นะ ก็15บ้านๆนะครับได้เลยอะข้างละ2ดอกนะครับ ไม่ได้อัดแข่งกับใครนะครับแบบเปิดฟังได้อะออกงานได้แต่เราไม่ได้อัดแข่งกับใครอะ ได้เลยนะครับ นะอันนี้คือ modify เรียบร้อยแล้วครับอัดซิลิโคนเรียบร้อยแล้วไขน็อตไปแล้วนะครับก็ ไม่ได้เห็นเบอร์นะครับก็ไม่เป็นไร <laughs> นะครับก็ modify เยอะนะครับก็ค่อนข้างเยอะเป็น C เป็น capa นะครับประมาณ2ตัว3ตัวนะครับ เปลี่ยนมา2ตัว3ตัวยังไม่ได้ล้างวงจรนะวงจรจะเป็นคราบเลย อันนี้ผมขัดไว้นิดหน่อยนะครับก็ยังล้าง ไม่สะอาดไม่เอี่ยมเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวต้องล้างน้ำยาสักหน่อยนะครับพอดี เชื่อมบัตรกีไปเยอะนะครับนะ ก็ ประสบผลสำเร็จนะครับ1เครื่องนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นระบบหม้อแปลงนะครับ ตัวนี้เป็นไฟ 24 ส่วน 24 เองนะครับ เป็น 24 ส่วน 24 แต่มันเป็น full bridge นะครับ ก็คือใช้ไฟเลี้ยงค่อนข้างต่ำนะครับ ไม่สูงเหมือนพวก class D รุ่นใหญ่ class D รุ่นใหญ่จะเป็นไฟเลี้ยง โอ้โห อย่างน้อยก็ บวกลบกาว100บวกลบกาว120นะครับ อันนี้บวกลบกาวอยู่ไม่เกิน30นะครับ กำลังวัตต์ก็ถือว่าใช้ได้ แต่เป็นหม้อแปลงเซลลอยนะครับ จริงๆแล้วถ้า modify ลง switching นะครับ 1U มันก็ค่อนข้างจะแรงอ่ะ <laughs> ค่อนข้างจะแรงน่าจะได้ประมาณ1,000 วัตต์อ่ะ ข้างละ500 วัตต์ที่4โอห์มก็ถือว่าใช้ได้นะครับ นะ แต่ตัวนี้นะครับถามว่าโอเคอ่ะสำหรับโอเค ผมจัดให้ลูกค้านะครับ ก็ 2-3 เจ้าด้วยกันนะครับ ลูกค้าที่สั่งงบมาน้อยๆอาจารย์ประกอบมือสองให้ผมหน่อยก็ได้ประมาณนี้ครับ ก็เอาตัวนี้ไปเลยดีกว่านะครับ ราคาที่ลูกค้า ให้มานะครับ ก็ถามว่าผมได้ค่าแรง 200-300 400-500 ก็โอเคแล้วอยู่ได้นะครับหักค่าขนส่งมานะอยู่ได้นะครับ ได้ค่าแรงไม่เกิน600ก็อยู่ได้ค่าวิ่งมานะ อันนี้พูดกันแนวในแนวแบบบ้านๆเลยนะครับ ติดโควิดด้วยนะครับ ช่วยๆกัน นะ <laughs> ครับ ก็ตอนนี้นะครับจัดส่งให้ลูกค้าอยู่ 2-3 เจ้าด้วยกันนะครับ น่าจะไปเลยนะครับ ลูกค้า ก็ไปขับ 15 นิ้วนะครับ ขับกลางแหลมก็ได้นะครับ ขับ 15 นิ้วฟังบ้านๆหรือขับกลางแหลมก็ได้นะครับ ถือว่าผ่านเลยนะครับ ก็อันนี้มันอะไรนะไฟ ตัวนี้ อ๋อ วิ่งมานี่ นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ไฟ 12 จากชุดนี้นะครับ ชุดนี้ 12 นะครับ เลี้ยงพัดลมนะ <laughs> ก็เวลา8 นาทีแล้วในการอธิบายนะ ก็เดี๋ยวผมประกอบสักหน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียงนะครับ ว่าแนวเสียงเป็นเช่นไรนะครับ เดี๋ยวเชื่อมพัดลมเลยดีกว่านะครับ ติดตั้งพัดลมเลย ก็จะได้ไขน็อตทีเดียวไม่ต้องไขเข้าไขออกอีกนะ เพราะว่าประกอบไปแล้วนะครับ ก็ต้องขออภัยประทานอภัยด้วยนะครับ ที่ว่าไม่ได้ทำคลิปตอนช่วง modify เพราะว่าช่วงนั้นผมไม่ค่อยอยากทำคลิปคือ มันต้องใช้สมาธิใช้หัวสมอง <laughs> มันการ modify มันไม่ใช่เหมือนการเปลี่ยนอะไรไงที่ว่าจะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บได้เลยอ่ะประมาณนี้ผมก็เลย ไม่ได้ทำคลิปตรงนั้น แต่ทำคลิปตอนที่เสร็จแล้วนะครับ ก็ผลสรุปง่ายๆนะครับ ก็อันนี้คือเปลี่ยน IC ไป2ตัวนะครับ แล้วก็ขยับค่าคาปาเกี่ยวกับเสียงนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้เสียงมันใสขึ้น ลูกเบสมาโตขึ้นแน่นขึ้นนะครับ เสียงดีขึ้นว่างั้นดีกว่านะครับ ก็ราคา 2,000 กว่าบาทนะครับ ก็ เปลี่ยน IC ไปตัวละเท่าไหร่800กว่าบาท 800กว่าบาท IC เบอร์ใหญ่นะครับตัวเป้งเลย ถ้าเทียบกับคาร์ดดีจิ๋วก็คนละเรื่องเลยคาร์ดดีจิ๋วมันตัวเท่านิ้วก้อยอ่ะ IC มันตัวเท่านิ้วก้อยไอ้นี้ตัวเท่าประมาณหัวนิ้วโป้เลย IC เป็นตัวนิ้วโป้สองตัวตัวใหญ่อาจจะว่าตัวใหญ่นะครับตัวเบลอเลย IC 2ตัวนะครับ ก็ตัวเบลอเลยตัว800กว่าบาทเลย รวมส่งผมได้มาเท่าไหร่ น่าอยู่ประมาณ900กว่าบาทต่อ IC 1ตัว ประมาณเนี้ย แต่ว่าทำขายลูกค้า ก็เหลือพอใจแล้วนั่นแหละได้ค่าแรงนิดๆหน่อย300-400 บาท ลูกค้าก็อยู่ได้ผมอยู่ได้ก็จบนะครับลูกค้าได้ผมอยู่ได้ก็จบ ก็เดี๋ยวผมขอเชื่อม พัดลมก่อนนะครับ ใช้ไฟจากวงจรไหมเนี่ยนะครับ12 โวลต์ แล้วก็เอาพลาสเทปปิดนะครับสกอตเทปนะครับปิดตรงช่องลมนะครับ2ช่องก็คือช่องฝั่งทางนี้นะครับแล้วก็ช่องล่างเพื่อให้มันดูดจากหม้อแปลงแล้วก็ฝั่งของวงจรอีกฝั่งอ่ะวิ่งแล้วก็ลูดมาเลยแล้วก็ดูดลงล่าง <laughs> พัดลมนี่เจาะลงพื้นนะเพื่อนๆติดตั้งลงพื้นเลยพัดลมอ่ะ คือเป่าลงพื้นเลย มันง่ายๆนะครับไม่ยาก หินเจียเจาะใช้หินเจียเจาะเอา หินเจียเจาะเสร็จแล้วก็ติดตั้งพัดลมโอเคเป็นไทยรัดเอา น้ำหนักตัวเครื่องก็จะเบากว่าของเดิมนะครับแต่คุณภาพก็ดีกว่าเดิมอะแรงกว่าเดิมด้วย <laughs> ตอนแรกผมมาเปิด ยังไม่ประทับหูเลย มันไม่ประทับหูอย่างแรงเลย โอเคเดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่านะครับ ขออนุญาตไขน็อตสักพักหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเพื่อนถามว่าอาจารย์ไม่ตัดต่อวิดีโอโอ้จะไปตัดไหมเสียเวลา บันทึกเสร็จก็ลงเลยมันจะยากอะไรอ่ะ เอา ยี่ห้อฮอตล็อกเนี่ยผมเจออยู่3ตัว ตัวแรกเลยตัว150 บวก 150เป็น switching โอ้ ราคา1,000 กว่าบาท ว่าจะเอามากลัวไม่จบเพราะว่ามันเป็นคัสดีจิ๋วเอาคัสดีจิ๋วมาใส่กล่องแล้วใส่ switching ไฟ24เข้าไปมั้ง ขับดอก12บ้านๆได้ ผมกลัวไม่จบก็เลยมาเอาตัวนี้มาดีกว่า ตัวนี้ดูแล้วน่าจะโมได้แล้วน่าจะจบกว่าไอ้ตัวนู้นตัวนี้ราคา 2,000 กว่า มาเปลี่ยนไมโครชิป2ตัวเป็นชิปเฟส2ตัว แล้วก็แก้ไขเรื่องเสียงนิดหน่อย นะครับ เพิ่มเงินมานิดหน่อยก็ถือว่าจบกว่า ดีกว่าจะไปซื้อ เครื่องราคา 3,000 4,000 ที่เป็น 100-200 วัตต์ ขับดอก15ไม่ได้ขับดอก12บ้านได้อะ ไม่เอา <laughs> แล้วตัวนี้เป็นหม้อแปลงเทิร์นลอย ก็ดีกว่า switching ไหมดีกว่าอึดกว่า ถ้าพูดถึง switching มันก็ต้องเข้าใจว่า switching บางคนก็ไม่ชอบ switching เพราะว่ากลัวไม่อึดมั่งอะไรเงี้ย แหล่งตลาดกลัวไม่อึดแหล่งการขายกลัวไม่อึด แต่ดูแล้วก็คือ ได้นะครับได้ จัดได้นะครับ ราคาจับต้องได้ถ้าใครต้องการเดิมๆก็ Lazada เลยครับมีขายด้วย แต่ผมสั่งเว็บไซต์โดยตรงไงผมไม่ได้สั่งผ่าน Lazada Lazada มันบวก สั่งจาก Lazada มันบวกเพิ่มอ่ะ มันราคาก็ รวมส่งก็อยู่เกือบ3เลยเกือบ 3,000 ไอ้ตรงนี้ผมสั่งจากเว็บไซต์นะครับง่ายๆเลย eBay หลายๆอย่าง เว็บไซต์ต่างประเทศนะครับ ก็ต้องเข้าใจว่าเป็นของจีนนี่แหละแต่ว่ามีเกรดหน่อย เป็นจีนแบบมีเกรด โอเคนะครับง่ายๆไม่ยากเฮ้ สำหรับผมไม่ยากแต่สำหรับคนทั่วไปยากเพราะว่าขา IC มันมีทั้งหมดประมาณ รวมๆแล้วก็100 กว่าขา การเชื่อมเราต้องใช้ลมร้อนนะครับ ใช้ลมร้อนนะครับเป่าออกตอนใส่ก็ใช้ลมร้อนเป่าใส่ เหมือนนั่งซ่อมโทรศัพท์เลยอะพูดง่ายๆ <laughs> นะครับเหมือนนั่งซ่อมโทรศัพท์เลย เปิดยังไม่อ๋อเปิดเครื่องทิ้งไว้พัดลมหมุนติ้วเลย เดี๋ยวลองเสียงให้ฟัง อย่าแป๊กหน้าแล้วกันเพราะว่าผมเปลี่ยน IC ยังไม่ลองเสียงเลย เอ้ยเอาไปไหนวะ อยู่นี่ เอาตรงๆเลยนะเพื่อนๆนะ รอบแรกอ่ะก่อนที่ผมจะ modify ที่ยังมีปูนอยู่ตรงเนี้ย ที่ยังไม่ได้เปิดฝากล่องอ่ะลองเสียงแล้วนะครับ แต่เนี้ย modify เสร็จแล้วยังไม่ได้ลองเลยนะครับเนี่ยเห็นเนี่ยสดๆเลย ถ้าเปิดแป๊กก็หัวเราะแล้วกัน เปิดแป๊กหัวเราะกันนะหัวเราะได้เลยนะครับ ง่ายๆเลยครับ ยังไม่ได้ ลองเลยอะ ตอน modify เสร็จก็เนี่ยนะครับทำความสะอาดนิดหน่อยก็ไขเลยใส่เลยนะครับยังไม่ได้เคลือบน้ำยาด้านล่างด้วย เดี๋ยวต้องเคลือบเดี๋ยวก็ต้องคงจะต้องทำคลิปเสร็จก็ต้องถอดมาอีกครั้งหนึ่งอะมาเคลือบน้ำยาด้านล่างนะครับ อันนี้คือ modify เสร็จแล้วก็เอามันอย่างนี้เลยครับ ดังเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย พอโมเสร็จแล้วผมยังไม่เอาไฟเข้าลองเนี่ยนี่แหละครับลองดู ทุกครั้งผม modify เสร็จแล้วผมจะลองก่อนแล้วผมก็ค่อยมาใส่กล่องไงแต่นี่ทำคลิปแล้วอะใส่เลย ใส่มันเลยอะ เอาลองฟังเสียงลองฟังเสียง จะตึบไหม เฮ้ย เอาละสิ อ๋อ แปลกๆ input เสียบฝั่งนี้ <laughs> เฮ้ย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  ต่อนะครับ เมื่อกี้สะดุดไปมีคนโทรเข้ามานะครับ ถึงไหนแล้วเมื่อกี้สะดุดไปมีคนโทรเข้ามา <laughs> มีลูกค้าโทรเข้ามา ทำคลิปต่อนะครับ ก็ โอเคครับ ต่อเรียบร้อยแล้ว ฟังเสียงกัน อ้าว เงียบเงียบ
ใครหนอดีดซึ้งให้ข้าเจ้าซึ้งซ่านสวงเอ๋ย ก่อนอายที่เคยดีดซึ้งสอนข้า เจ้า ต่างหู ใจกัน ทุกวันประจักษ์ พะเยาป่าสักสลักเสียงซึ้ง ยังตรึงอุรา แววซึ้งคร่ำครวญให้ใจฮักเศร้า จริงหนอ ข้าเจ้า
แม่เสียงใส่กริก ใส่กริกแองแกรกแกรกเลยนะครับ เอามาดูอีกข้างหนึ่งนะครับว่า <laughs> จะผ่านหรือเปล่านะ อีกข้างหนึ่งจะผ่านหรือเปล่านะครับ ว่าต่อสองข้างไว้เป็น IC สองข้างไว้ ข้างนี้ผ่านแล้วดังแล้วนะครับ โอเคดังเพื่อนๆ <laughs> ก็แค่ยกแผงมาขัดนิดหน่อย
ยังว่า
ขัดแล้วเคลือบน้ำยาไปก็จบแล้วนะครับ ส่งลูกค้าได้เลย
เสียวซึ้งแววมาครั้งใด ให้ข้าเจ้าหลั่งน้ำตา อ้ายเอ๋ยบ่มีใจฮักข้าเจ้า แล้วหนอ ลืมเหย้าลืมหอเฮือนฮักของอ้ายคนมา สิ้นฮัก ข้าเจ้า บ่ยืนเห็นหน้า บ่ได้เห็น
คิดไม่ถึงครับเพื่อนๆ
อ้ายเอ๋ยบ่มีใจฮักข้าเจ้า แล้วหนอ ลืมยาวลืมหอเฮือนฮักของอ้ายคนมา สิ้นฮัก ข้าเจ้า บ่เยือนเห็นหน้า บ่ได้เห็นว่า
อ้าว ข้างนี้มีสะดุดสะดุดหรือปากคีบไม่ดีไม่รู้ มันกึกมันกึกมันกึกหรือเป็นที่เพลง เสียงมันดังแป๊ก ตอนมันแป๊กนี่เป็นที่เพลงไม่รู้เดี๋ยวลองเปลี่ยนเพลงดูแล้วเพื่อนๆนะ เสียงมันแป๊กมันแป๊กแบบแป๊กสะอึกอะสะอึกเพลงบอกไม่รู้ memory card ไม่ค่อยดีด้วยตอนนั้น หาเพลงก่อน รู้แล้วตัวเลขมันขึ้นใหม่ ตัวเลขมันกระพริบซ้ำที่เลข2แล้วก็มา1ใหม่ไวรัสจะกินแล้วมั้ง memory card เพลงสาวหนังเหรออย่าไปดีเลย หาก่อน เพลงนี้ไม่เป็นแน่นอน เพลงนี้ไม่เป็นแน่ ว่าลองกันทุกครั้งไม่เป็น บางเพลงติดไวรัสมันก็ปั๊บปั๊บปั๊บ อ้าวเรียบร้อย จบหนึ่งเครื่องนะครับ พัดลมหมุนติ้วใช้ได้ไหมโอ้ใช้ได้ใช้ได้ โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับ modify จบหนึ่งเครื่องอ่ะเดี๋ยวแจ้งชื่อหน่อยว่าท่านใดจะได้เครื่องตัวนี้ไปนะครับ ท่านที่จะได้เครื่อง main amp ตัวนี้ไปก็จะมีคุณพี่ชาญพจน์1คนนะครับ ชาญพจน์1คนใช่ปะ เดี๋ยวนะ ครับคุณพี่ที่ได้ไปคือคุณพี่ชาญพจน์นะครับชาญพจน์ขับเอาไปขับดอก12นะครับข้างละ2ได้สบายๆเลยนะครับ1คนเลยนะครับ และก็ คุณพี่อะไร คุณพี่ที่จะได้ตัวนี้ไปก็ สักครู่นะเพื่อนหารายการแป๊บ <laughs> นี่จะได้ตัวนี้ไปก็ ชื่อ Facebook นะครับ TUM นะครับ ชื่อที่อยู่ใน Facebook นะครับ TUM นะครับ ตัวช่วงTUM ไม่รู้อะไรชื่อตั้มบอกไม่รู้นะครับ15 นิ้วข้างละ2นะครับดอกบ้านๆสบายๆ ไม่ได้อัดแข่งกับใครก็ไป นะครับ และก็ใครอีกเนาะ อยู่อีกเล่มหนึ่งนะครับเอา2คนก่อนเลยชาญพจน์กับคุณพี่จีตั้มที่คุณชาญพจน์ใช้ไลน์ Facebook ชาญพจน์นะครับแล้วก็คุณชื่อตั้ม TUM ตั้ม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 นะครับ Facebook นะครับ1คนนะครับได้ตัวนี้ไปเลย นะครับ ก็15 นิ้วข้างละ2นะครับดอกบ้านๆทั่วไปนะครับสเปคไม่เกิน500 วัตต์ไม่เกิน600 วัตต์นะครับไม่ได้อัดแข่งกับใครนะครับเปิดได้นะครับสบายๆ สองท่านนี้ตอนแรกคุยกันไว้จะจัดมือ2ให้เอามือ1ไปเลยนะครับมือ1 modify แจ่มกว่าเยอะนะครับ โอเคนะเพื่อนนะ โอเคครับวันนี้ก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีคลิปวิดีโออะไรเพิ่มเติมใหม่ๆนะครับก็จะลงให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกันด้วยนะครับครูเอ็มนะครับอาจารย์สุรศักดิ์เชิดฉายครับร้านเอ็มอิเล็กทรอนิกส์นะครับตำบลด่านทับตะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ ก็เป็นคลิปการ modify เครื่อง ที่ รับมานะครับไม่ได้ประกอบใหม่เครื่องประกอบใหม่ก็มีครับประกอบใหม่ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเครื่องโหดๆนะครับ18 4x4 18 8x8 <laughs> นะครับรุ่น 8x8 รุ่น 4x4 นะครับ เป็นเครื่องที่ผมประกอบเองกับมือนะครับไม่ได้เป็นเครื่องบิวนะครับอันนี้คือเครื่องบิวนะครับที่รับมาแล้วมาบิวอีกทีหนึ่ง นะครับ แต่ถ้าเครื่องระดับ 8x8 4x4 โหดๆนะครับอันนั้นประกอบเองกับมือนะครับ ไม่ได้รับมาแล้วมาบิวนะครับอันนี้เครื่องบิวนะครับ ก็เอามา modify ใหม่แล้วใหม่โอเคครับวันนี้นะครับ ก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดลูกกระดิ่งไว้ด้วยนะครับติดตามไว้ด้วยก็ดีนะครับ ขอบคุณนะครับที่เสียสละเวลารับชมนะครับเดี๋ยวต้องเอาคลิปวิดีโอ2คลิปมาต่อกันก่อนมีโทรศัพท์ตัดเข้ามานะครับเดี๋ยวใช้โปรแกรมเอามาต่อกันนะครับแล้วก็อัพลงให้ดูนะครับ วันนี้ก็ ขอกราบสวัสดีครับ บ๊ายบาย